สวัสดีครับพบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG ประจำเช้าวันที่ 9 ตุลาคม 2558 ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำณวันก่อนหน้า ราคาทองคำเปิดตลาดบริเวณ 1,145.09 มีการขึ้นไปแตะระดับสูงสุดบริเวณ 1,151.20 ย่อตัวต่ำสุดบริเวณ 1,136.50 ปิดตลาดไปบริเวณ 1,138.56 อ่อนตัวลงมาประมาณ 6.44 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ราคาทองคำตลาดโลกวันนี้ถูกกดดันจากกระทรวงแรงงานของสหรัฐเปิดเผยจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานประจำสัปดาห์ ลดลงเกินคาดสู่ระดับ 263,000 ตำแหน่ง ทั้งนี้นักเศรษฐศาสตร์มีการคาดการณ์ว่าตัวเลขตลาดแรงงานอาจจะอยู่ราวระดับ 274,000 ตำแหน่ง ซึ่งตัวเลขดังกล่าวต่ำกว่าที่ตลาดคาดการณ์ไว้ การซื้อขายทองคำในวันนี้ยังคงมีการเคลื่อนไหวค่อนข้างผันผวน โดยหลังจากธนาคารกลางสหรัฐมีการเปิดเผยรายงานการประชุมครั้งล่าสุดทำให้นักลงทุนไม่แน่ใจเกี่ยวกับระยะเวลาในส่วนของเฟดที่จะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยภายในปีนี้หรือไม่ ซึ่งปัจจัยดังกล่าวส่งผลให้นักลงทุนคลายความวิตกกังวลว่าเฟดอาจจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยภายในเดือนธันวาคมนี้ ซึ่งส่งผลเชิงบวกให้ราคาทองคำเริ่มมีการฟื้นตัวขึ้นอีกครั้ง รายงานการประชุมของคณะกรรมการ FOMC แสดงให้เห็นถึงความระมัดระวังอย่างมากในการกำหนดระยะเวลาในการประกาศปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ขณะที่นักลงทุนกำลังจับตาดูแนวโน้มเศรษฐกิจของโลก ซึ่งจะเป็นภัยคุกคามต่อเศรษฐกิจสหรัฐ แต่อย่างไรแล้วก็ตามรายงานการประชุมดังกล่าวไม่ได้สร้างความแปลกประหลาดใจให้กับนักลงทุน และไม่ได้สร้างแรงซื้อกลับเข้ามายังตลาดทองคำ นักลงทุนได้มีการคาดการณ์เกี่ยวกับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐ รวมถึงในส่วนของรายงานการประชุมของคณะกรรมการ FOMC ไว้ล่วงหน้าแล้ว สรุปภาพรวมการลงทุนณวันก่อนหน้า การซื้อขายของกองทุนขนาดใหญ่ กองทุนทองคำ SPDR ถือทองคำเท่าเดิมที่ระดับ 687.196 ตัน กองทุนโลหะเงิน iShares ถือโลหะเงินเท่าเดิมที่ระดับ 9,802.33 ตัน การเคลื่อนไหวของสินทรัพย์อื่นณวันก่อนหน้า โลหะเงินปิดตลาดไปณระดับ 15.66 มีการอ่อนตัวลง 0.41 ดัชนีดาวโจนส์ปิดตลาดไปณระดับ 17,050.75 จุด บวกขึ้นมา 138.46 จุด สกุลเงินยูโรปิดตลาดไปณระดับ 1.1278 บวกขึ้นมา 0.0043 ดัชนีดอลลาร์อินเด็กซ์ปิดตลาดไปณระดับ 95.32 มีการอ่อนตัวลง 0.18 ปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำ ราคาทองคำได้รับแรงหนุนพยุงไว้จากรายงานการประชุมของเฟดชี้ชะลอการขึ้นดอกเบี้ยขณะรอดูผลกระทบจากเศรษฐกิจโลก ส่งผลให้ราคาดีดตัวขึ้นทดสอบแนวต้านในระดับ 1,152 ถึง 1,154 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ โดยเน้นการเก็งกำไรในกรอบพิจารณาเปิดสถานะซื้อในระดับบริเวณ 1,134 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ และตัดขาดทุนหากราคาหลุดระดับ 1,127 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ขณะเดียวกันอาจจำเป็นต้องพิจารณาการเคลื่อนไหวของค่าเงินบาท เพื่อประกอบการตัดสินใจลงทุน สำหรับวันนี้ทาง YLG ขอจบการวิเคราะห์ราคาทองคำเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ